อันนี้เป็น nerve ด้านมี medial นะ nerve ด้าน medial ที่เห็นชัดๆก็คือ
ด้าน medial
เส้นเส้นเนี้ย เออเส้นเนี้ยจะเรียกว่า saphenous nerve วิ่งคู่กับ femoral femoral artery อืม อันนี้เราก็จะวิ่งวิ่งลงมา แล้วมันก็จะแตกเป็น medial กับ lateral อ่ะ เออ saphenous nerve แต่ว่าเราไม่ได้แยก อ่ะ ต่อไปจะไปดู nerve ด้าน lateral nerve ด้าน lateral จะเห็นชัด อ่ะ อันนี้เส้นใหญ่ๆที่เห็นนี้ก็คือ
Sciatic.
sciatic nerve อ่ะ ตัว sciatic nerve จะแตกให้สามเส้นใหญ่ๆ เส้นเส้นแรกที่อยู่อันเนี้ย เส้นที่ยาวๆ วิ่งยาวลงมาถึงขา อันนี้เรียกว่า common peroneal nerve ตัวตัว common peroneal nerve จะแตกให้สองแขนง ก็คือนี่สองแขนงนี้ อ่ะ อันเนี้ยแขนงเนี้ยจะอยู่ผิวๆ เรียกว่า superficial fibular nerve fibular nerve ส่วนเส้นเนี้ยเรียกว่า deep fibular nerve ตัว deep ตัว deep fibular nerve จะวิ่งคู่กับ cranial tibial artery
Cranial tibial artery
อ่า ใช้หลักการจำก็คือมันจะวิ่งคู่กับเส้นเลือดแดง cranial อ่า เส้นนี้ อ่า ต่อไปเป็นเส้นนี้ อันนี้คือเส้นที่สองที่แตกมาจาก ischiatic ก็คือ tibial nerve ตัวนี้ tibial nerve อ่ะ แล้วก็เส้นนี้
Caudal cutaneous femoral
caudal cutaneous sural
Sural.
อันนี้คือ caudal cutaneous sural sural nerve อ่ะ แล้วอันนี้ที่เราเห็น lymph node ชัดๆก็คือ popliteal lymph node อืม ส่วน nerve อันเนี้ยพี่ประกรณ์เขาบอกว่าเป็น muscular
Muscular branch
muscular branch ปกติเออไม่มีชื่อ
ใหญ่เลยเนี่ย
จบแล้วใหญ่
ใหญ่มาก